ว่าเบสกับตอมเป็ดฮะ เพลงอะไรก็ว่าเพลงชวนเมียแถวห้าง ห้างอะไรห้างไม่ลี เออได้มึงก็ ไม่เคยหล่อดังเออแต่มึงอะเจ๋ง เมียตายไล่ปีแล้วห้าคิด มีเมียเอิญเนอะ ห้าปีเลยแล้วกู ซอย ไม่ทำงานเสียแล้ว ไม่ทำงานเออ นกตายเสียนานแล้ว นกตายเออ ไม่ดุกไม่ดิกไม่ดุกไม่ดิก เหมือนกับปูใหญ่ยันเลยบ้า อันเออ กูจัดแคนใจ นี่แต่งเพลงไว้เพลงแล้วแต่งไงก้อยแต่งไงก้อยกูนี่ แต่งเพลงเออ ให้ลองลองแล่ที่ <coughs> เออเพลงนี้ก็มอบให้กับคนไข้ตายแห่งอำเภอท่าศาลาทุกคนนะบ้า โดยเฉพาะผู้ใหญ่ยาน <coughs> มิ่งตดหนักรองอีใจโอ้งเหรอ <coughs> เห็นใจ ตะโน เสียงดีอปีน่าลักโซโซ พี่ไข่ตายแล้ว น้องเออน้องแก้วตายแล้วเมื่อเสสิบว่า พี่คิดแล้วทอ หาหมอมาช่วยต้มยา ทั้งกินทั้งทา แต่ว่ายังยกบอกรัง คารมเป็นโต อันนะเออรูปล่ออยู่แล้ว สาวสาวข่าวแถวแย่งชิงกันตายหลายครั้ง ดาวเศร้าขอร้อง อยากขอบกับพี่จริงจัง แต่ต้องผิดหวัง มันแกล้งไม่แค่ง่ายเลย หลวงทดลองมาแล้วทุกสิ่ง ลงทุนหายิ่ง มานอนพร่ำพรอดกอดเกย มันน่าตัดสัตว์ จับยัดยังทำเฉยเมย ขอพับรับเฉย ไม่เคยทกวักอยากขอ พี่หลวงทำจิต ซอยอย่าคิดฟุ้งซ่าน เข้าวัดจัดงาน คิดกำหนดการเถิดหนอ ทำชาปนกิจ เลิกคิดเลิกขาดอาตอ สิบสามจุดศูนย์ศูนย์นอ เพื่อแล้วเคลื่อนสัปดาห์ขึ้นเมนไม่นานกับกู มาไม่นาน ไปเตะมันทำไมไม่พ่อเคยพร้อมแล้วหรอ ก็วายจำได้กันว่าเคยไม่ทำงานแล้วหรอ แม่ที่กูเปล่าเปล่าถึง หนุ่ย ใช่ อันมึงตามเลยน้องคลิกใส่กับมันยืนเฉยไม่ไม่แรงไรนิด อ่าโรปีอัน หรือ เออ ไม่แรงกะเคย เดี๋ยววันจังวันปรำแต่ หนังกดอยู่ได้ ป้าป้า ไอ้เรื่องที่มันหนังกดอยู่ ไม่รู้เอ็นก็เรียกว่าไอ้เรื่องก็ไอ้โพนไอ้โพนเนอะวะ ไอ้โฟนไอ้พี่เออไม่ใช่ไอ้โพน เล่นแรงก็ไม่เป็นแล้วอาจอีแรง ดับเบิลโรละทิ้งอ่ะ มันจะคนจะไม่ไม่นี่ เออ จิ้มเปรตอยู่วันนี้ไม่ ชาติหรือจริงเว้นแล้ว จิ้มโยได้ดังวัน ไม่ปักทำไรแล้วกว่าป้า คนทุกวันชาติ สับที่ไอ้โน่นนู่น อีไม่ไม่ได้ทำได้แล้วหนังก็แต่โทรศัพท์เปรตนั้นในของมัน น้องคลิก ใช่ เพื่อให้หนังก็อ่อนไม่แรงไรเจ้า นะกูแรงไรเลย แม่มนึกถึงเล็กเรื่องเล็กว่าเจ้าแม่มรักอีเตกอยู่เลยกู ปั่นเพื่อกูเวบ้านมึงไง เวบ้านกูแล้วเพื่อรักอีเตกใช่อะโอ้มึงจำไปเคยกูนู้ ปั่นเพื่อไอ้ทิ้ง อ๋อนี่กูเดินไปคลิกน้องเมียกู ปั่นเพื่อยังปั่นเพื่อ นะ คือว่าบันเด้กวนเวไปแค่บ้านมึง เวไปบ้านกูเออแล้วจัดเรือจริงเมียมึง ปั่นเรือ นั่นนั่นนั่น ไอ้มึงจัด นั่นแคบเหลาเขาที่ กูกันไม่รู้เรื่องเพื่อนแล้วจะว่าใจโอ้หัวเรื่องมึง เรื่องเพื่อนมาเลย เรื่องมึงนะเนี่ยเออมึงเก็บเก็บเหลามาที่กู เนี่ยแม่งจะเหลือในสมองอีแตกแล้วกู แม่งแกเมื่ออาจารย์เอียดแล้วนี่บ้า อาจารย์เนยอาจารย์เอียดนุ้ยไงแหละ อ่านเออ กู ว่าจะมองอีระเบิดแล้ว นั่นมึงเก็บเก็บเหลาเขาที่ คือว่าปันเดกวนเรียกว่าชาวเดินไปช่องคนของคริกว่าไว้บ้านมึงอะไรฮะ แล้วจะเรือเมียมึง ปั่นเรือ กางเกงนงกางเกงในไม่อ้อนหนุ่งปุ๊ด แกหนังให้ปิดผ้าปิดป้อน หนังปิดผ้าปิดป้อนมันเพื่อเรา หนังเอาปลาตุ้งเอานกไว้หน่อยนี่แค่ปรีดไปได้กันเนี่ย อ่าโรมังไม่คำรูปาติดคำปังเปยหนังปิดผ้าปิดป้อน คนเด็กโบราณโบราณก็ว่าไว้ปันเพื่อเรากูไม่ใช่คนโบราณอยู่ หนังปิดผ้าปิดป้อนคืออะไรได้จริง หนังไปปิดผ้าปิดป้อนก็แม่ มันปล้ำให้คนแก่ด่ากูเรียกว่าคำจริง หนังไอ้ปิดผ้าปิดป้อนมันเพื่อหนังปลาตุ้งตอตองจางอะไรแกเปรตไปตา หนังไอ้ปิดผ้าปิดป้อนคือโอ้เล่เดียวเล่กับกูเดียวเล่แล้วหนังไอ้ปิดผ้าปิดป้อนบัดเพื่อคือหนังไอ้อีหลอจะพนานเอ้า งั้นเออ แล้วจัดเปรตจอกปลอกจริงๆบ้านไอ้หนูหนุ่ย แม่มนึกถึงกูแม่มอยากอีออกอยู่เลยกู ปั้นเพื่อ นี่กูเหวไปบ้านมึงว่าเจ้า พอพอเมียมึงเห็นก็เอ้า พี่นู่นอ่าพี่เถงพี่คลิกไปหน่อย มาเข้ามาหนังก้อนเข้ามาหนังมากินกาแฟรูปยาอ่าอ้วนทอมจักอุ้มกูก็ว่ามันดีได้จักกาแฟจักแก้วว่าเจ้าเจ้าอ้วนทอมจักอุ้มแล้วสูบยาเร็ดป่ะ มันก็มันมากขับยาเข้าแล้วมึงกันสูบยาเร็ดนะ อ๋อไม่จริงไงนู่นนี่ ว่าป้าว่าเจ้าเจ้าดันได้สูบยาเร็ดแต่ทราบว่ามันใบใจ กูทำตาไว้ยิบแก้วกาแฟมาชงน้ำร้อน พี่อะไรได้ ใช่อะแม่มนอนกูขี้กูขี้ งูอะจริงงูบ้านแม่เท้าพดในแก้ว แล้วไรนี่แกนอนกูขี้เนี่ยกูขี้กูขี้อะ เฮ้ยจ้า เมียมึง ฮะ ให้แล้วก็ ว่าไม่เมียมึง ฮะ มึงว่าเพื่อนนี่อ๋อมันนวกเอาครั้นดูกันแล้วอ่ะ จัดเกรงกูนี่ไม่ใจเกรงเกรงกูไม่รู้เป็นปืนนี่กูกันหวำปีนี้เจ้าหวำ กูกันไม่ได้ใส่แหวนแล้วไม่ได้ยินร้อยแล้วใส่แหวนหรือหูหนวก แล้วปั้นปลื้อ นอนกูกี้กูกี้กูกินผือลง มันเคลื่อนออกอยู่เลยกู ปีเคยไม่ปลื้อไม่จันกินจี้กูดิแม่งกินเข้าไปแล้ว สดเม็ดแก้วแล้ว แม่งปากขาดติดงูดุงดิ้งดุงดิ้งอยู่กูนึกไหวได้ แม่มันนี่รักเตะกู วิ่งก็ไปรักในห้องน้ำให้มาเอาชาบูหลังปากเอองูนอนดำอยู่ ชาบูบ้านพี่เจ้าหนุ่ย อ๋ออันแล้ว ไอ้ว่าลูกกติดคอกูวันหนึ่งแค่ตายมันตกลงงูนอนในแก้วกาแควงูแม่มันเลยขัดแล้วนี่พวกมึงหยุดสักทีนะ เรื่องไร้สาระกันทั้งนั้น เออนี่ไวทยา ครับพ่อ มึงว่าเดี๋ยวนี้ขนาดนี้ใครที่มันดังที่สุดในบ้านนี้เมืองนี้ ใครอะพ่อ ใครอะเท่งนุ้ยคลิก ไม่โยครับ ก็ไอ้มึงว่าน้องคลิกอ่ะกันจะไม่นี่ไม่มีใครดังเท่าคนนี้แล้ว ใครจะมาจะโยมึงอย่าไปเล่นอ่ะ อ๋อชักชิดนะ ชักชิดเพื่อนู่เว้ยตัวมันจะพบอยู่นู่อ๋อ มึงว่าใครจริงกูว่าสมัยนี้ต้องลุงตู่ ตู่ไงไอ้ลุงตู่ลุงหยุดนาน ลุงหยุดไหน ลุงหยุดนายกนะนะมึงอย่าแรงนะจะทิ้งแม่มตุกมัดต่างโรงนั่งนะต่อเดียว แล้วใครกันนะที่มันดังที่สุดในบ้านนี้เมืองเนี้ย จะเป็นใครก็ไอ้นพดลลูกชายของไอ้ขุนพลขจรรบไง ไอ้ขุนพลขจรรบมันเป็นเพื่อนกับกูแต่ด้วยสติปัญญาและความรู้ของมันทำให้องค์พระราชาน่ะรักใคร่ชอบคอมัน แต่ในขณะนั้น ได้มีข้าศึก มันกรีธาทัพมาล้อมเมืองของเราเอาไว้ ไอ้ขจรรบได้นำทัพออกไปรบกับข้าศึก ซึ่งมันเป็นโอกาสของพ่อ ข่าวที่ว่ามันสู้กำลังของข้าศึกไม่ไหวแล้วช็อกตายกลางสนามรบนั่น มันเป็นเพียงแค่ข่าวลือ และความจริงมันเป็นยังไงพ่อ หรือว่าพ่อเออ <laughs> กูนี่แหละเป็นคนวางแผนฆ่ามันเอง กูได้นำยาพิษไปใส่ไว้ในอาหารแล้วให้มันกิน นะ กูนึกว่าแผนการจะสำเร็จไปได้ด้วยดีแต่ปะโถเอ้ย ยังมีมารมีก้างขวางคอกูอีกนั่นคือไอ้นพดล ลูกชายของไอ้ขุนพลขจรรบ เป็นมารเป็นก้างขวางคอกู องค์พระราชาเกิด พอพระทัยรักใคร่เอ็นดูมันรับมันไว้เป็นบุตรบุญธรรม ส่งเสียมันเล่าเรียนจนจบตำราพิชัยสงคราม ติดยศติดตำแหน่งให้มันเป็นนายพล แต่ว่าตอนนี้มีความหวังแล้วเว้ยไอ้ไวทยา <laughs> นี่พ่อคิดจะทำเรื่องอุบาทอะไรอีกอะพ่อเฮ้ย ไอ้เปรตนี่กูพ่อมึงนะ ขอโทษพ่อ ผมล้อเล่นกูไม่ใช่เพื่อนเล่นมึง นะ เอาไว้จัดการไอ้ไวทยา ทำไมพ่อเลิกทัพ เลิกทัพเลิกทัพไอ้หนูนุ้ยไอ้เท่ง จัดการไว้เลิกทัพ เลิกทัพใช่ ไม่รบแล้วไม่รบแล้ว มาแล้วเว้ยมั่วเราเว้ย น้องนพดลในแกไว้ช่องนะมากันเว้ยเลิกทัพแล้วไม่รบแล้ว เออมากันแล้วโมเรา เออน้องนพดลไอ้ซี่แกไว้น้องทองวะ น้องทองเหรอวะเออมันนำคุณเดียวกันแล้วครับกู มาแต่ว่าหมดเราไม่รบแล้ว มึงเรียกใครไอ้เท่ง เรียกไอ้น้องนพดลไอ้แกไว้ทองครับ มึงเรียกใครไอ้หนูนี่ เรียก เรียก เรียกน้องนพดลไอ้แกไว้ทองครับ รักมันมาก รักแล้วโมนี่ไม่รักเพื่อ นู่ไอ้แก้วนู่ใจดีตายไปอันมันยืนกลางป้อมอยู่ที่มันนี่นี่ป้อมไม่ได้คืนให้มันเตี้ยอืมมันปริ้นหอกหน่อยอยู่เพื่อมึง มันนั่นต้องคืนมึง ไม่หรอก อย่าไปรักอย่าไปชอบมัน ใช่ครับ มันเป็นกบฏ ไอ้แย่ก็จริง คลอกบอทคลอกบอทเลย แม่งได้ว่าคาดไกลคลอกบอทนี่ งั้นเออ นี่กูจำจ้าไม่เชื่อมึงเฉยเฉยแหวกก่อนนะนู่นนี่ปากกาคอโดคาเจ้าปลาหม้อตายปอปากมึงเฉยเฉยแหวกก่อน อ่ะไม่ไก่เชื่อกู เอาไว้จากการเลิกทัพเว้ยไอ้ไว้ตายาตามพ่อมาทางนี้ครับพ่อ มันเนี่ยดิ กูไม่เชื่อไว้น้องนภดลไอ้แกไว้ตองไอ้โม่นี่มันนี่เป็นกบฏนะ มึงเน่งๆเลย เออเล่ท่าทีไอ้โม่นี่ไปก่อนไม่รู้สุบสิบอะไรกันเล็กเดียวนะ เฉยเฉย ไป กลับเมือง หาได้ไหมหรือ น้องคริสกลับเมืองไป ไงเจ้าบ้า มึงช่วยหาชมมากู ไปแล้วก็ชม อ่าน้อยไม่รู้ ไปเรียกไอ้นาจ้อยก็ได้ นาจ้อยเออ ไอ้แกเปรตไปจากกันแล้ว พี่จริง ก็แดงคิดว่า น้องจอยเอออยู่ไหนก็จอมไม่ที่หาย ลุบลงที่ บัดที่คนรอยใจองมันอยู่มันงู ไอ้ลุบก็ลุบเลย หำเปรตจริงกว่าป่ะ ชาติเลย หายออก อันใช่หรอ กูจริงอ่ะลุงจอยกูอยากชม จอมอีแม่มึงลุบลงอ๋อ แม่มันก็เห็นก็ว่าของกูอะไรที่กัน ไอ้ติ๊กลุบลง ไม่ลุบนี่บอกไอ้ลุบ ไม่ลุบลุบนี่ไม่ลุบไม่ลุบลุบ แหม่ม ชาติเปรตไปทิ้งไปไปกับท่านมันนั้นไปไป เออสั่งเล่าทานในจักการ เออแล้วรีบเลิกทับ สั่งเล่าทานในจักการอีกแล้วทับ รีบนกลับเข้าวังดังใจไหม พอกาศึกมันพาตัวเพราะกลัวตาย พร้อมด้วยใจนพดลคนสำคัญ มันทรยศค่ายชาติขาดความคิดไปต่อติดไว้ศัตรู ปัวมัน วางแผนการโดยตีที่สำคัญและรำพันไปถึงเขต และนุเดชพโย แล้วรำพันไปถึงเขต อ๋อยายายเออเดชพโย จะย้อนกล่าวถึงเมืองชวานคร นี่คือกษัตริย์เดชพโยมครับ เพราะไม่ได้ลูกชายของเขาคือโจมพยับ เขาได้กรีธาทัพไปล้อมเมืองจันทโรไทยเอาไว้ณตอนนี้ครับเขานิวัต เขานิวัตกลับสู่ประเทศชาติ พร้อมกับจับเฉลยศึกมาสามคน นั่นคือนพดลยอดทองและสีแก้ว พร้อมมาด้วยทหารขวัญเมืองและทหารสมอ ทีนี้เรื่องราวจะเป็นไปอย่างไรติดตามชมต่อมาครับท่าน จะย้อนกล่าวถึงเดชประโยม นี่กับโจมพยับ พ่อแม่ป้าพ่อลุงเออ